เตะมุมของ บี จี นะครับ มาลุ้นจังหวะนี้กัน สารัช อยู่เย็นครับ เปิดเข้ามาเสาแรกมงสะบัดแล้วแปจังหวะนี้เรียบร้อยเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเป็นเรนาโต้เคลิชนะครับยิงให้ บีจี ปทุมออกนำก่อนเลยครับนาทีที่เก้าครับ
โอ้โห และเป็นประตูที่สองครับของเรโตเคลิสนะครับ เป็นเตะมุมครั้งแรกของ บี จี ครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยช่วงต้นเกมเนี่ยมีโอกาสได้ลุ้นประตูครับ แต่ว่าทำไม่ได้สุดท้ายมาจบที่เรโตเคลิสนะครับ แนวรับของทีม บี จี ครับ ที่มาชิงประตูให้ บี จี บุกมานำขอนแก่นแล้วครับ จากลูกเตะมุมครับ นี่ครับจังหวะมงเช็ดมา คนที่มงเช็ดมาครับเป็นจักรพันธ์ไพสุวรรณนะครับ มงเช็ดมาแล้วบอลเลยมาถึงเรโตเคลิสนะครับ ที่เอาเบียดชนะเบรนเนอร์ไปได้ครับ วิ่งมาแป แบบเน้นๆเลยครับตรงนั้นเนี่ยครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์นี่ครับ นาทีที่เก้านะครับ บีจีแต่ว่าเจ้าตัวเจ็บนะครับ
เหมือนจังหวะ เจ้าตัวลงพื้น
จังหวะลงครับ
แล้ว ใช่ครับน่าจะน่าจะเจ็บด้วยครับลงไปนอนเลย แต่นำเร็วเลยครับ บี จี นำต้นเกมครับ น่าจะไหวครับสำหรับเคลิช